โอ้ <laughs> มาเสียงเหมือนเดิมแล้ว ก็คือช่วงนี้ก็ อ่านหนังสือจริงจัง หลังจากที่ได้คู่มือโลกวิญญาณมานั่งอ่านแล้วก็แบบ อืม ก็คือเรารู้แล้วทำไมคนอื่นก็ยังไม่เข้าใจนะฮะ เพราะว่ามันคือสภาวะ Transcendence พูดง่ายๆก็คือมันเป็นสภาวะเหนือความเข้าใจของมนุษย์นะเนาะ ที่เราพิมพ์ไปใน ยังไงเดีย <laughs> ที่เราพิมพ์ไปใน Twitter เราอะ Transcendence นะฮะ มันคือการที่เหมือนจิตเราอะมันขยายความรับรู้อะฮะ สมมุติว่าในหมู่บ้าน A อะเราอยู่หมู่บ้าน A ใช่ไหมแล้วเรา อยู่หมู่บ้าน A มาตลอดชีวิตอะแล้วเราเผลอไปรู้เรื่องราวของหมู่บ้าน B อะอ่ะทำให้เรารู้หมู่บ้าน B อ่า ประมาณนั้นก็ได้ <laughs> อันนี้คือพยายามแบบอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเนาะ ก็คือ Transcendence ก็เหมือนการที่เรารับรู้อะไรที่มากกว่าที่คนทั่วไปรับรู้อะฮะ สมมุติว่าขอบเขตของเราคือหมู่บ้าน A เว้ย แต่ว่าเรา ดัน ไปรับรู้เรื่องของหมู่บ้าน B มาด้วย เราเลยรู้ทั้ง A ทั้ง B อะไรเงี้ย อ่ะ แล้วก็เก็บไว้ แล้วก็เราก็สงสัยว่าหมู่บ้าน B น่ะมันเป็นยังไงใช่ไหม แล้วก็ออกเดินทางมาอยู่หมู่บ้าน B สักพักนึงอะไรเงี้ย ประมาณนั้นก็ได้ เพราะว่าพอเข้าสู่สภาวะเนี้ยเราจะตั้งคำถามแล้วแบบลึกซึ้งเลยว่า เออ ไอสิ่งที่เรารับรู้มา มันคือเรื่องจริงหรือเปล่าวะ ทุกอย่างบนโลกแหละฮะ ถ้าเมื่อเข้าสู่ภาวะ Transcendence อะ เราจะไม่เหมือนแบบคนทั่วไปที่ว่าจะคิด ธรรมดาหรือว่าจะคิดแค่ตื้นๆอะ มันจะลงลึกกว่านั้นอะ อย่างบางเรื่องอะ คนธรรมดาคิดง่ายๆใช่ไหม อย่างเราหลังๆมัน <laughs> จมดิ่งลงไปแล้วอะ ดำลึกเข้าไปเพื่อว่า เออ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ ทำไมมันต้องอย่างนี้อะ เพราะอย่างเรื่องล่าสุดที่เกิดขึ้นกับเราใช่ไหม เราก็ถามเลย อ่ะ สรุปมาเป็นวีเพื่ออะไร อยากจะเจอคนเยอะๆ แต่พอเราสนิทกับคนมากๆ ก็บอกว่าไม่ได้ เป็นวีต้อง ต้องไอ้นี่ถือตัว ก็คือบางอย่างฮะ เหมือน เหมือน อ่า วัฒนธรรมบางอย่างเราไปรับจากเขามาไง พอเรารับจากเขามาเราต้องคงไว้ให้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ซึ่งในความคิดเรานะ คือจะบอกเลยว่า คนนอกวงการหรือแฟนคลับอะ มันไม่ได้ทำให้วงการเสื่อมเสียหรอก คนในวงการมากกว่า สรุปแล้วคนที่ทำร้ายวีด้วยกันคือวีด้วยกันเองนี่แหละฮะ อืม เพราะส่วนใหญ่แล้วอะ บางอย่างอะมันก๊อปกันได้ถูกไหม แต่บางอย่างมันก็ก๊อปกันไม่ได้ กับความเหมือนความเข้าใจเหมือนกัน อย่างเราอะศึกษาเรื่องเวทมนต์มาจนจริงจัง แล้วก็แบบพออธิบายใช่ไหม เหมือนรู้สึกแล้วว่าเราเลือกอธิบายผิดคนว่ะ <laughs> เพราะว่าการที่อธิบายผิดคนอ่ะ เขาก็จะไม่เข้าใจ ทุกคนก็ไม่เข้าใจ ไม่มีใครเข้าใจ <laughs> พอไม่เข้าใจ แล้วก็จะแบบตีโพยตีพายว่าเกิดขึ้น เกิดอย่างนั้น เกิดอย่างนี้ เพราะนั่นแหละ ก็คือเขากลัวฮะ กลัวในการที่เขาไม่เข้าใจ หรือว่าการที่เขาอยากเอาชนะนั่นแหละ เราก็เฉยๆแล้วอ่ะ เพราะไงก็เล่าได้ <laughs> ในมุมเราอะเนาะ เพราะอย่างที่บอกอะมันสภาวะเหนือความเข้าใจอะมันคือการเติบโตทางจิตวิญญาณนะฮะ การที่เข้าสู่สภาวะ Transcendence อะเราก็ยิ่งหาคำตอบไปเรื่อยๆใช่ไหมพอยิ่งหาคำตอบอะ บางคำตอบอะคือคนไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจฮะ คือจะบอกว่าเราพยายามนะพยายามที่จะแบบว่าหาคำของมนุษย์มนุษย์ธรรมดามาให้คนทั่วไปเข้าใจแต่ก็อย่างที่บอกอะฮะ เขาบอกทุกคนแล้วว่าการที่จะเอาจากข้างในออกไปข้างนอกอะมันจะโดนบิดเบือนเสมอนั่นแหละ <coughs> ทั้งจากประสบการณ์ชีวิตของผู้คนหรือว่าข้อมูลบางอย่างที่เขารู้กันมา ก็อย่างที่บอกอะเราไม่อยากแก้ข่าวเลยเสียเวลา <laughs> เพราะว่าถ้าเราแบบมัวแต่ไปแก้ข่าวแทนที่เราจะเติบโตเว้ยเราก็ต้องกังวลแล้วเฮ้ยต้องคุยกับคนนั้นคนนี้ต้องแก้ข่าวไม่อะไม่แก้ข่าวเสียเวลาชิบหายเลย <laughs> เพราะอย่างเราอะเราก็เฉยๆอะเราก็ศึกษาเรื่องโลกวิญญาณเราก็ช่วงนี้ก็นะฮะ อาจจะได้เรื่องเล่ามากขึ้น อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่แบบว้าว Amazing อะไรเงี้ย <laughs> Amazing อะ เพราะอย่างที่บอกนะฮะพอพอเข้าสู่สภาวะ Transcendence เมื่อไหร่อ่ะเราจะเข้าใจเลยเว้ยว่า หลายๆอย่างบนโลกเนี้ยมันเชื่อมโยงกันทั้งจักรวาลทั้งตัวเราทุกอย่างอ่ะ เป็นหนึ่งเดียวกันแต่ว่าคนที่ อ่ะเล่าเลยแล้วกันทำไมเราถึงมีกายกายเนื้อกายกายเนื้อด้วยนะกายเนื้อนะฮะ เพื่อให้รู้สึกถึงความแตกต่างฮะเพราะเอาเข้าจริงแล้วอ่ะ พวกเราอ่ะเป็นจิตวิญญาณของพวกแสงพวกอะไรพวกเนี้ย คือพูดง่ายๆคือเป็นหนึ่งเดียวกันอ่ะ <coughs> คือรู้ทุกอย่างว่าเอ้ยคนนี้ทำอะไรขึ้นมาเราก็รู้ ซึ่งมันไม่รู้สึกถึงความแตกต่างถูกไหม พอไม่รู้สึกถึงความแตกต่างอ่ะเราก็เลยจะแบบ <coughs> หากายเนื้อมาเพื่อให้มันต่างที่มากันนะฮะ แต่เข้าจริงแล้วอ่ะถ้าศึกษาการเป็นมนุษย์จริงๆแล้วพวกเราเขาบอกเลยว่าพวกเราอ่ะ มาจากลิงถูกไหม ก็ลิงก็เป็นที่มาเดียวกันตอนนี้ก็คือเมื่อก่อนนะฮะมีหลายสปีชีส์เนาะมนุษย์อ่ะ ตอนนี้เหลือเป็น Homo sapiens sapiens เนาะ sapien สองครั้ง เท่าที่จำได้ <laughs> ไปฟังเข้ามาอีกทีนึง เพราะว่าตอนแรกเป็น Homo sapien แต่ว่าตอนนี้คือมันวิวัฒนาการแล้วฮะเป็น sapiens sapiens อืม Homo sapiens sapiens โคตรชอบชื่อเลย <laughs> ประมาณนั้นแหละ ก็นะครับเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเพราะว่าเราก็จะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแหละเพราะว่า หลังๆนะฮะเรารู้สึกว่ามาถูกทางแล้วแหละการที่ เอาง่ายๆคือเหมือน Twitter เราเป็นสมุดจดบันทึกขนาดใหญ่ที่คนอ่านได้อะ พูดง่ายๆก็คือสมุดจดบันทึกอะมันอาจจะไม่ตรงตามความเข้าใจของผู้คนนะอาจจะมีภาษาที่ผิดถูกแม่งก็ช่างหัวแม่ง <laughs> เพราะอย่างที่บอกอะ อืมคนเข้าใจคือเข้าใจแล้วตัวเอง แต่ถ้าไม่เข้าใจก็เออก็เองไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจฮะ เราก็จะเดินในทางเราต่อไปฮะ อย่างที่บอกว่าตอนนี้ปรับเป็นสายเวทมนต์เต็มตัวแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปเอาใบปริญญาที่ ควรจะได้เอานะ <laughs> เขารับแต่เราไม่ได้ไปรับแกเราก็ไปเอาพรุ่งนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ